การศึกษาคือความเจริญงอกงาม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ภายใต้การบริหารของผู้อำนวยการ นายโชติวิทย์ ธรรมสุจิต และคณะผู้บริหาร มีการพัฒนาองค์กรเพื่อขับเคลื่อนให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ผ่านการสร้างค่านิยม ดับเบิล พี ดี เอส
Double P D S. Participation, pleasure, discipline, dynamic, smartness, social service.
โดยนำรูปแบบการบริหาร สาธิตปทุมวัน โมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการ
S. Shared vision.
การมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน
A. Academic excellence.
ความเป็นเลิศทางวิชาการ
T. Teacher Professional Experience Training Center.
ศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู
I. Information Management.
การบริหารจัดการสารสนเทศ
T. Technology and Innovation for Education.
เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา
P. Participative Management.
การบริหารแบบมีส่วนร่วม
A. Art and Cultural Promotion.
การส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม
T. Theoretical Research and Development.
การวิจัยและพัฒนาอย่างมีระบบ
U. Universal.
ความเป็นสากล
M. Moral and Ethics School.
โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม
W. Wellness and Potential Development.
การพัฒนาสุขภาวะและศักยภาพ
A. Absolute Learning Environment.
สิ่งแวดล้อมแห่งการเรียนรู้
N. Networking and Cooperation.
การสร้างเครือข่ายและความร่วมมือ
Satit Pathumwan Model.
ด้วยการใช้นโยบายภารกิจในการดำเนินงาน แปด ด้าน ที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย สู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ เป็นต้นแบบการจัดการเรียนรู้และชำนาญการใช้เทคโนโลยี รวมทั้งเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู พัฒนา ค้นหาศักยภาพ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีการกำหนดนโยบาย วางแผน และพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยความร่วมมือของบุคลากรทุกภาคส่วนของโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครองและครูสาธิตปทุมวัน และสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวัน อบรมและพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถที่ทันสมัย โดยส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาอังกฤษและเทคโนโลยี รวมทั้งจัดระบบสวัสดิการ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน สร้างความร่วมมือและการทำงานเชิงบูรณาการกับคณะศึกษาศาสตร์ และโรงเรียนสาธิตทั้ง ห้า แห่งของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ สร้างระบบและกลไกในการจัดโครงการบริการวิชาการเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง อาทิ โครงการ อี พี ที เอส เอื้ออาทรสู่ชุมชน ปลูกฝังให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย และเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้แก่สถาบันต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เป็นโรงเรียนคุณภาพคุณธรรม มีวิชาการเด่น เน้นกิจกรรม มีคุณธรรมนำชีวิต เพื่อพัฒนาโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ให้เป็นสถานศึกษาชั้นนำ ต้นแบบด้านนวัตกรรมการจัดการศึกษา เพื่อผลิตผู้เรียนที่มีคุณธรรมและคุณภาพในระดับสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย